ไป ทางเขาไฮ่เขาโคกเบิ่งทางขี้หินแดง นี่ป่ายูคาเป็นป่าเห็ด ที่นายทุนเพิ่นมาเฮ็ดไว้น้ำท่วมนะจ๊ะ ทางเขาไฮ่มีแต่หลุม แต่ว่าอันนี้เป็นทางใหญ่เด้อค่ะ ทางใหญ่ข้างทางนี่เป็นป่ายูคา แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะเอาเอาแด่จักหน่อย น่าจะมีเห็ดนะ คิดว่านะ ค่อยไปเบิ่งกัน ออกจากถนนซอยใหญ่แล้วบัดนี้เข้าซอยน้อยบัดนี้แหม รู้สึกว่าสิอยู่หนึ่งสองสามอยู่เสาที่ห้าพุ่นค่ะ อยู่กลางกลางซอยเลยปลายปลายซอย นี่จะเป็น อ่าซอยแรกที่จะเข้าวัดวังบัวบานนะคะ อืม นี่แหละความหวังของสวนนี้ สามแปลงพวกนี้นี่ใส่น้าเอ้ยใส่น้ำ ลึกประมาณห้าเมตรมั้ง ห้าเมตรถึงหกเมตรนี่แหละค่ะขอบสระ ประมาณ ม้วนเกือบสองงานพุ่นวะนี่ พ่อตาเราขุดไว้ หญ้าทวดค่ะหญ้า หญ้าของหนูนาเป็นคนขุดถิ่มไว้ อยู่ในแปลงของพ่อ ของตา มรดก มรดกอีพ่อ ละ ยาวลงไปลุมพุ่น แล้วก็ข้างเคียงนี่จะเป็นของอ้ายกับของน้า แล้วก็ของอา อยู่ข้างๆกัน ของหนูนาของอ้ายแล้วก็ของอาที่ใส่น้ำกันใส่น้ำสระนี่ เบิ่งดูพุ่น นี่ละที่หม่องที่หนูนาว่าสิเอาปลาหมูมาลง แล้วก็ สิติดไอ้สั่งไอ้แผงโซลาร์เซลล์มาเหมือนแบบเฮ็ดน้ำโตนนะ เฮ็ดให้น้ำมันไหลหมุนเวียนประมาณนั้น เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ถ้าอัปเดตเบิ่ง เดี๋ยว ลองงบก่อน ช่วงนี้ งบบานไปทางอื่นเบิด เมื่อยเทิงอั่น เทิงสวนเทิงตัดหญ้าเทิง กิ่งพันธุ์เทิง อู้สารพัดเลยค่ะก็ก็จากผลผลิตของสวนที่เราทำนี่แหละก็ค่อยๆต่อยอดไปแล้วก็ลงทุนนำแด่ หนูนาลงทุนใส่ไม้ด่างนำแด่นิดๆหน่อยๆกล้วยเกยกล้วยด่างกล้วยด่างประมาณนั้น นี่แหละ วิธีการต่อยอดปีนี้น้ำมาแห้งน้ำมาหลายบ่ มิถุนา เดือนปลายเดือนมิถุนา น้ำเต็มสระแล้วค่ะปกติสิมิถุนากรกฎากรกฎาเกือบสิงหาผุนน้ำจังสิล้นแต่ปีนี้น้ำมาเร็ว สระนี้ลึกมาก ห้าเมตรค่ะ หน้าแล้งก็บ่หายน้ำก็บ่เบิด แต่ค่ะถ้าเผื่อว่าหนูนามาเฮ็ดไผ่เพิ่มสองไร่ คันสิกะไว้เนาะตั้งใจไว้ว่าสิเฮ็ดไอ้เฮ็ดไผ่สองไร่แล้วก็เฮ็ดอัน เอ่อ ยางนาอีกไร่หนึ่งประมาณนั้น แล้วก็จะขุดสระอีกหน่วยหนึ่งอยู่ปลายนา แค่นี้แหละค่ะ ที่ตั้งใจไว้เนาะ ก็ค่อยวางแผนกันต่อไป ว่ามันสิออกมาในแนวทางใด ในหัวคิดสิเป็นอีกแบบนึง แต่ผลที่ตอบรับออกมาส่วนมากมันจะไม่ได้ตามแนวคิดหรอกนะ คอยลงมือไป เพราะว่าสวนนี้เฮ็ดมาสี่ปีแล้วค่ะ ก็ได้ไผ่กระเจียวแล้วก็ เอ่อ <laughs> ป่าโดดต่อหน้าเลย <laughs> พระเจ้าปลูกข้าวข้างเคียง แต่ของเจ้าของบ่มีเด้อ ของเจ้าของมีแต่หญ้า <laughs> กับไผ่โอ้ย หน่อนางดิน เออ บ่เชิงหน่อนางดินดอกค่ะ เอาเฮาถม ถมเพิ่นคัก จั่งซี้ล่ะ หวานกรอบ อันนี้ถมไปต่อ นี่หน่อนี้ กระเด็นกระดอนไป